ประชาชนเราทั้งสองมีความสะดวกในเดินทางรถ ด่วนพิเศษ Thaksinarath ขบวนที่31นะครับต้นทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับ ยังไม่มีตัวโดยสารนะครับติดต่อตู้โดยสารช่องทางในตั๋วนะครับ และท่านผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านเดินข้ามทางรถไฟครับเดินตามทางเดินด้านขวามือของท่านนะครับเพื่อไปรอขึ้นรถบนชานชาลาที่ก่อตั้งใหม่นะครับซึ่งอยู่บริเวณตรงข้ามกับสถานีทางด้านขวามือของท่านนะครับ สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
วัน31วันนี้ผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ ส่วนใหญ่จะอยู่ใต้สะพานลอยฮะ
10อยู่นะ
ส่วนใหญ่อยู่ใต้สะพานลอยเดี๋ยวค่อยเดินก็ได้ครับไปเดินตรงนั้นที่แคบ
เนี่ย10 10 10 Daddy, come on.
บ้านโป่งสถานีบ้านโป่งสถานีความร้อนใจขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้เวลาทางขึ้นลงนะครับทางด้าน ซ้ายมือของท่านนะครับเพื่อระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ นี่สถานีบ้านโป่งนี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้เวลาทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับรถจากเทียบการชลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถ ด่วนพิเศษ Thaksinarath ขบวนที่31นะครับต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ รถด่วนพิเศษ Thaksinarath ขบวนที่31นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินให้นำต่อไปครับสถานีบ้านโป่งเป็นการบริการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทางผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและโอกาสเดินทางครั้งต่อไปจากรถไฟก็มีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ข้าวอะไร เมื่อวานก็นักเรียนนี่ เมื่อวานนักเรียนมันก็ นี่ข้าประจำมันนักเรียนที่มาจากต่างจังหวัดนะ
ครับโปรดระมัดระวังด้วยครับมีรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ครับ อยู่ที่ห่างจากเส้นสีขาวด้วยครับ
เดี๋ยว
บ้านโป่งข้างหลังมีความเร็วใช้ลงที่บ้านโป่งโปรดใช้เวลาทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถนะครับ ที่สถานี Banpong ที่สถานี Banpong ข้างหลังมีความเร็วใช้ขึ้นลงที่ Banpong โปรดใช้เวลาทางขึ้นลงครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ รถจากเส้นทางชลาสถานี Banpong นะครับรถแนวขบวน169นะครับต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลานะครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ขอความกรุณานะครับ ผู้โดยสารอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับหรือข้อต่อเป็นที่การโดยสารนะครับอาจจะเกิดอันตรายแก่ท่านผู้โดยสารได้นะครับ รถเร็วขบวน169นะครับออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะอยู่รับส่งที่สถานี โพธาราม ราชบุรีปากท่อเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปครับสถานี Banpong ในนามวงการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่าน ขอขอบคุณครับ
อ้าว